สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งครับ แคมป์จาก CAMPING suru นะครับอ่าวันนี้ก็พบกับรายการกางเต๊นท์รีแอคชั่นอ่าเป็นรายการที่จะมา reaction ตัวอย่างหนังภาพยนตร์หรือซีรีส์ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา reaction ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งตัวอย่างที่ สาม ที่เพิ่งปล่อยออกมากันครับ นั่นก็คือ SHANG-CHI The Legend of Ten Rings สำหรับตัวอย่างนะครับผมก็จะเปิดดู สอง รอบเนาะอืมรอบแรกผมจะ reaction เป็นครั้งแรกนะครับ ยาวไปจนจบรอบที่ สอง ผมจะมาวิเคราะห์ทีละช็อตกับ ความรู้สึกของผมทีละช็อตกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อะจู
What happened to your shirt?
<laughs>
All I ever wanted was a normal life.
My son, the Ten Rings gave our family legendary power.
อืมมีสงครามด้วย
Show me you are strong enough
เหมือนมี สงครามรับกันนานแล้วในดินแดนลับแลหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
to get rid of.
โอ้ น่าจะขายแอคชั่นกันบานเลย ว้าว
I'm nothing like you. I thought I could change my name. Start a new life.
You can't outrun your destiny.
มังกรเนาะ ชี
I'm not afraid of you.
ด
Marvel Studios' Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings.
โคตรเท่ โคตรเท่
Rated P G thirteen.
โอเคเดี๋ยวก่อน โอ้มันเป็นการใช้อาวุธที่แบบ คุณพระคุณเจ้าไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นอาวุธที่เท่มากอะแล้วมันจะใช้งานยังไงอะมันไม่เหมือนกับดาบโล่อะไรพวกนี้ที่แบบว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานยังไง เออก็เป็นแบบว่าอ้างอิงมาเนาะ ไหนเรามาดูกันอีกรอบนะครับสำหรับ ตัวอย่างนี้ว่ามีอะไรในฉากกันบ้างแล้วผมจะบอกความคิดเห็นของผม อ่าตอนนี้ก็เป็นฉากประลองเนาะ
What happened to your shirt?
เกิดอะไรขึ้นกับเสื้อ
All I ever wanted, a normal life.
สีทอง
My son,
ว้าว
the Ten Rings.
Ten Ring Ten Ring เนี่ยต้องบอกก่อนนะใน comic อะครับในหนังสือการ์ตูนอะมันเป็นแหวนแหวนสิบวงเนาะแหวนที่ใส่กับนิ้วมือนี่แหละสิบวงแต่ผมชอบมากที่เขาเข้าใจเอามา adapt เอาเป็นแบบ กำไลข้อมือแล้วเป็นอาวุธเนี่ยมันเหมือนกับไอ้หนังหนังจีนต่างๆที่เขาใช้เป็นอาวุธอะเออใช้ต่อสู้กันแต่ทีเนี้ยพอเป็นหนังมาเวลมันจะต้องมีแง่ของพลังแง่ของเทคโนโลยีเออผมเลยอยากรู้ว่าไอ้ Ten Ring ในเรื่องเนี่ย มัน มันพัฒนามันถูก adapt มาในด้านไหนมันมันมีพลังเทคนิคในการต่อสู้อะครับมันเอาไปใช้ในด้านไหนต่อสู้แบบไหน เป็นแบบพลังวิเศษเหรอหรือว่าอาวุธหรือว่าใช้ power up อ่ากำลังภายในเฉยๆหรือว่าหรือว่าเป็นอุปกรณ์จากเอเลี่ยนอะไรอย่างงี้เออหรือเปล่า น่าสนใจครับที่เขาเอามาเนี่ย
Gave our family legendary power.
เนี่ยมันมัน สารพัดประโยชน์มาก
Show me you are strong enough
มันใช้ได้หลายอย่างมากเลยครับ แล้วแบบถ้าไม่ใช่สิบวงอ่ะถ้าเป็นแบบแค่ห้าวงเงี้ยใช้ได้ไหมอะไรอย่างงี้หรือมันต้อง อยู่ให้ครบสิบ
I'm nothing like you.
ถึงจะแบบเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า
I thought I could change my name. Start a new life.
You can't outrun your destiny.
อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้มังกรใช่ไหม โอเค มาเวลเนี่ยนอกจากมีมนุษย์ต่างดาวแล้วก็มีสัตว์วิเศษอย่างมังกรด้วยใช่ไหมครับ ในในส่วนของมังกรเนี่ยก็จะมีในส่วนของ comic เหมือนกันนะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีแหวนสิบวงนะครับมาเป็นต้นกำเนิด ที่ในเรื่องนี้ได้แหวนสิบวงมาครับแต่ตอนนั้นจะเป็นแหวนนิ้วมืออยู่นะอย่างที่ผมบอก สรุปมังกรมีจริงใช่ไหม
I'm not afraid of you.
ฉากโคตรเท่ โอ
Marvel Studios Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings.
้ ชิต
Marvel Studios Shang-Chi.
อ่า ว้าว บอกตามตรงนะว่าที่แรกอะครับตอนตัวอย่างหนึ่งกับหนึ่งปล่อยออกมาผมเฉยๆดูเป็นแบบว่าแอคชั่นเก้ๆกังๆไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าและด้วยความที่ไอ้พวกวัฒนธรรมหนังจีนต่างๆอ่ะพอ พอทางฝรั่งอเมริกาถ่ายทอดออกมาเนี่ยคือทางจีนจะไม่ค่อยชอบเป็นอย่างมากเลยครับหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนาะ แต่สำหรับเรื่องนี้ผมว่า อืมน่าจะปังอยู่พอมาตัวอย่างที่สองกับสามเนี่ยผมโอ้ว้าวแบบอยากดูทันทีเลยทีเดียวเชียว เออ มันทำดีมากมันน่าสนใจมากในแง่ของเรื่องราวที่เขาปิดซ่อนไว้อ่าเหมือนกับ Black Panther ครับก็ยังมีประเทศที่ยังเป็นประเทศที่หลบซ่อนจากโลกภายนอกแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ อ่าตัวเองไม่เปิดเผยทีนี้ในส่วนของ Shang-Chi ก็เหมือนกับมีการเปิดเผยในตัวอย่างว่าได้มีสงครามสมัยก่อนอ่าเพื่อแย่งชิงหรืออะไรสักอย่างกันนี่แหละและมีสัตว์วิเศษด้วยจากตัวอย่างที่สองที่ เปิดเผยออกมาเนี่ยเป็นพวกสัตว์ต่างๆสิงโตกิเลนหรืออะไรพวกเนี้ยมังกรก็ยังมีเนาะ เออ เราก็คิดได้ว่ามันน่าจะมีตำนานจีนอะไรตามดินแดนต่างๆอ่ะศึกศึกชิงเจ้ายุทธภพอะไร <laughs> สมัยก่อนที่แบบโลกไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีอยู่เหมือนกันในในเมื่อวากันดามีจริงอ่ะไออาณาจักรส่วนเนี้ยน่าจะมีจริงเหมือนกัน อืม สิ่งที่น่าสนใจสำหรับทุกตัวอย่างที่ดูมานะครับอย่างที่เรารู้เรื่องราวกันไปแล้วว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ที่ผมสนใจที่สุดก็คือพวกตำนาน จีนต่างๆที่เขาจะใส่ไปว่าอ่ามังกรมีจริงนะอ่าตัวสัตว์วิเศษตัวนู่นตัวนี้มีจริงนะอ่ามันอาจจะหลบซ่อนอยู่ในดินแดน Hidden World หรืออะไรก็ว่าไป อะไรพวกนี้ หรือว่าพวกอาวุธหรือพวก ตำหนักจีนต่างๆ ผมกำลังนึกถึงใน comic เรื่องหนึ่งอย่าง Iron Fist อ่าตำนานคุนลุ้นภูเขาที่มีจอม วิทยายุทธไปฝึกกันอยู่ข้างบนอ่าก็จะมีในส่วนของ comic ด้วย ผมก็อยากจะเห็นนะ ว่า คุณลุ้นหรือว่า Iron Fist เนี่ยได้ถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน มันคงจะน่าตื่นเต้นดีถ้าหากว่า Iron Fist จะได้มาเจอกับ Shang-Chi ในอนาคตเนาะอ่าเพราะว่ามันเป็นสายต่อสู้เหมือนกัน อืม ประมาณนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจที่สุด อืม ที่ผม hype ที่สุดเนี่ยก็คืออาวุธนี่แหละครับ ก็คือ Ten Ring เนี่ยมันจะ Ten Ring เนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่ออกมาในการต่อสู้ประประมาณไหน แล้วจินตนาการไม่ออกจากที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยมันค่อนข้างสารพัดประโยชน์พอสมควรนะ ใช้แบบว่าบินไปบินมาฟาดสายฟ้าใส่ เป็นแส้เป็นโล่ได้ไหมเออหรือเปล่า อาจจะ เอามาสร้างเรียงตัวกันเป็นคลื่นพลัง อาจจะลับคมให้เป็นดาบได้หรือเปล่า มันอาจจะสารพัดประโยชน์ขนาดนั้นเลยก็ได้ฮะมันถึงได้มีค่ามหาศาล แล้วผมอยากรู้ว่า ไอ้ที่มาของ Ten Ring เนี่ยมันเป็น อ่าเทคโนโลยีต่างดาวหรือว่าเทคโนโลยีแดนลี้ลับแร่ลึกลับใด ๆ ในโลกหรือเปล่าหรือว่า อ่าเป็นแค่ เป็นแค่ของวิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉยๆครับ สำหรับความเห็นผมในการ Reaction ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ SHANG-CHI The Legend of Ten Rings ก็จะเข้าฉายในเดือนกันยายนนะครับสำหรับในบ้านเราเนาะด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ดูในโรงหรือเปล่านะครับอ่า สำหรับตอนนี้ก็รออัปเดตสถานการณ์กันไปก่อนเนาะอืมถึงดูได้ก็ยังอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายกันเพื่อเตรียมพร้อมด้วยนะครับแอบพร้อมที่แบบไปไฟไปดูกันในโรงได้เลย ถ้าหากว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นจริงๆ และพวกคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้ดูในโรงเหมือน Black Widow เนาะ เราก็จะคิดว่าคงได้ดูใน Disney Plus Hotstar หลังจากที่ฉายประมาณ สามถึงหก เดือนครับอ่ารอ Disney Plus Hotstar ประกาศอีกทีนะ ว่าจะฉายในแอปเมื่อไหร่ สำหรับตัวอย่างที่ สาม ของ SHANG-CHI The Legend of the Ten Rings ผมก็จะมา reaction กันเท่านี้นะครับ แคมป์จาก CAMPING suru ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ